สีแดงเด่นมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่โรงอาหารวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีค่ะ ทุกคนดูข้างหลังนะคะ มองไปข้างหลังนี้จะมีร้านอาหารอยู่สี่ร้านนะคะ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่ามีร้านหนึ่งที่ มองแล้วมันจะไม่มีป้ายเลย เราก็เลยสงสัยว่าทำไมมันไม่มีป้าย เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีป้ายแล้วคนที่มาทานข้าวที่นี่เนี่ยก็จะไม่สามารถรู้เลยว่าเขาขายอะไรใช่ไหมคะ เราก็เลยทำการไปถามแม่ค้า ทุกคนค่ะแม่ค้าน่าสนใจ ไม่ใช่น่าสนใจ น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะ ช่วยเหลือป้าเขา ถึงแม้จะเป็นเรื่องนิดๆหรือว่าเรื่องเล็กน้อย แต่แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราก็อยากที่จะช่วยเหลือเขานะคะ เพราะว่าดูๆแล้วเนี่ยป้าแกนะคะ อาจจะไม่มีวาไม่มีเวลาที่จะไปทำป้ายใหม่ เพราะว่าด้วยร่างกายด้วยเขาแบบว่ามีน้ำหนักเยอะไปไหนมาไหนลำบากอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากที่จะช่วยเหลือตรงนี้ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะไปทำป้ายใหม่ให้ป้ากันค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านขายข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอด แล้วก็ ไก่ซอสเกาหลีด้วยนะคะทุกคน แล้วแถมยังมีส้มตำขายด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าได้เข้ามาทานอาหารที่โรงอาหารวิทยาลัยสารพัดช่างนี้ ก็สามารถมาอุดหนุนป้าได้นะ อยู่ล็อกที่สองนะคะ ทุกคนจ๋า นี่เลยจ้า แล้วเด็ดกว่านั้นเลยก็คือทุกอย่าง ยี่สิบห้า บาท ทุกคนจะบอกว่าถูกมาก ไม่ใช่ถูกธรรมดา ได้เยอะมากเช่นเดียวกันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะ ดูปริมาณที่ป้าให้ ไม่ใช่ให้เฉพาะเราอย่างเดียวนะคะ ทุกคนที่มาซื้อให้แบบนี้ทุกคนนะคะ
ทุกคนคะไม่น่าเชื่อค่ะ ข้าวจานละ ยี่สิบห้า บาทมีอยู่จริงนะคะทุกคน นี่เลยจ้า ไม่ใช่ ยี่สิบห้า บาทแล้วได้น้อยนะ ยี่สิบห้า บาทแบบจุกๆนะคะ เต็มจานแบบนี้เลยจ้า อันนี้คือข้าวมันไก่ทอดนะคะ นี่เลยราดน้ำจิ้ม โอ้ แล้วมาดูจานนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็ข้าวมันไก่ต้ม ยี่สิบห้า บาท จุกมาก แล้วแม่ค้าจะได้อะไรคะ น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ ข้าวจานละ ยี่สิบห้า บาท มีน้ำจิ้มให้ด้วยนี่ น้ำซุปก็หอมอร่อย ให้มาเลย จานละหนึ่งถ้วย นี่เลยจ้ะ ทั้งหมดนี้สองจานห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ กินจนจุกไปเลยจ้า
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านทำป้ายค่ะทุกคนเราจะมาทำป้ายให้ร้านป้าข้าวมันไก่กันนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าป้ายังไม่รู้นะว่าเราจะทำไปให้เขานะคะ อันนี้คือร้านป้ายจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราไปออกแบบกันก่อน
เก้าสิบสี่เซน ยาวสิบคืบกว้างสองคืบสองคืบนี่สามสิบสี่เซน ก็เอาแบบง่ายๆที่แบบแบบแบบรูปข้าวมันไก่แล้วก็เขียนว่าข้าวมันไก่แล้วก็รูปข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ข้าวมันไก่ทอดประมาณนี้ ยิงออกแบบไหม เขียน นะครับมันจะยาวๆแบบนี้ป้ายยาวๆ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ถ้ากับร้อยเก้าสิบสี่เนาะ ร้อยเก้าสิบสี่เซน ผมอยากได้ตรงเนี้ยเป็นรูปข้าวมันไก่แล้วตรงนี้เขียนว่าข้าวมันไก่ แล้วตรงนี้ก็รูปข้าวมันไก่ทอดแล้วก็เขียนว่า ข้าวมันไก่ ทอดมีสองเมนูประมาณเนี้ยแต่ว่าพี่จัดให้มันระเบียบหน่อยคือแบบเอาพื้นเอาพื้นขาวพี่ก็เอาแบบเรียบๆหน่อย กี่วันเสร็จพี่
ตรงนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยวจ่ายตังค์เลยใช่ไหมจ่ายเลยมาเดี๋ยวจ่ายตังค์เลย
วันนี้ป้ายของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนทางร้านเนี่ยโทรตามให้เรามาเอาแล้วนะคะเดี๋ยวเย็นนี้นะเราจะเอาป้ายไปติดให้ป้ากันจ้าไปดูนะว่าเขาออกแบบป้ายออกมาแล้วเป็นยังไงสวยไหมนะคะ สวัสดีค่ะ มาเอาป้ายข้าวมันไก่อะค่ะ
ป้ายข้าวมันไก่
อันนี้หรือเปล่า
เอาไปได้ไหมคะ
ได้จ้าโอเค นี่เลยเป็นข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวมันไก่ทอด ตอนนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างแล้วนะคะเราจะแอบเอาป้ายไปติดนะคะข้างหลังเรานี่ก็คือโรงอาหารนะตอนนี้ก็คือป้าเนี่ยเขากลับบ้านแล้วนะคะเราจะแอบไปติดกันนะจ๊ะ นี่เลย ตามมาเลยจ้า
อันนี้คือเราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะคะ นี่เลย
ใช่มีป้ายแล้วก็มีลวดแล้วก็มีครีมเดี๋ยวเราไปติดป้ายให้ป้ากันครับ
อันนี้คือร้านของป้านะคะ ยังไม่มีป้ายเลย แต่ละว่าร้านอื่นมีป้ายกันหมดแล้วนะ นี่คือสาเหตุของการขายไม่ดีของป้านะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาไม่รู้ว่าร้านนี้ขายอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราติดป้ายไปแล้ว หวังว่าป้าจะขายดีขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ ว้าว อุ๊ย เด่นมากเลย
ตรงยังเนี่ย ตรงยังเนี่ย
ยัง
ทางไหน
เอาซ้ายลง ขวาลง
เอาตรงอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวอันนั้นอย่างเดียว ตรงไหม
ไม่ตรง
เอาตรงกลางอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวซ้ายขวาเดี๋ยวปัดทีหลังเอ้ยไม่ไอ้ขึ้นลงปัดทีหลัง
ตรงแล้ว สีแดงเด่นมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย ที่นี่ที่โรงอาหารสารพัดช่างนะคะ จะมีร้านข้าวอยู่แค่สี่ร้านเท่านั้นเอง ไม่ใช่สิ ร้านข้าวจะมีอยู่สามร้าน แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านน้ำนะคะ นี่เลย เราติดเข้าไปแล้ว แต่ป้าย ป้ายเขาก็สวยดีนะ แบบสีแดงเด่นเลยอะ ถ้าเป็นร้านอื่นก็จะ อ่า มีรูปเยอะ อันนี้เราก็เน้นไปเลยว่าเป็นข้าวมันไก่ แล้วก็ข้าวมันไก่ทอด ที่จริงร้านป้าจะขาย
ได้กิโล
มีข้าวมันไก่
เมนูนำ
ต้ม ข้าวมันไก่ทอด อ่า ข้าวยำไก่แซ่บ แล้วก็ข้าวซอสเกาหลี แล้วก็ข้าวซอสกระเทียมด้วยนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วจ้า สวยมาก นี่เลยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะว่าป้าเห็นป้ายแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็มาทานข้าวที่โรงอาหารเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาแอบดูร้านป้าด้วยนะคะ สังเกตดูว่าวันนี้ป้าจะขายดีกว่าปกติเลยค่ะ <chuckles> ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้มีน้องๆมาแซวด้วยบอกว่าป้า ไม่ใช่สิป้าอะไรนะ แม่นะ แม่ได้ป้ายใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกให้ว่าวันนี้เราไม่ได้บอกป้านะคะ ว่าเราเป็นคนทำให้ ก็คือป้ายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนมาติดป้ายให้นะคะทุกคนค่ะ ดีใจอะ แบบเล็กๆน้อยๆเราสามารถช่วยกันได้เราก็ช่วยนะคะ โอ้โฮ คนดูนะคะทุกคนคะ น่ารัก น้องๆแบบว่าเข้าไปตลอดเลย จากปกติก็คือเงียบมากเนาะ ตอนที่ไม่มีป้ายอะ เพราะว่าคนไม่รู้ไงคะ ไม่รู้ว่าเป็นร้านข้าวมันไก่นะ นอกจากจะเป็นแบบเด็กที่มาเรียนที่นี่ จะบอกว่าวิทยาลัยสารพัดช่างเนี่ยจะมีหลายโรงเรียนมาเรียนที่นี่นะ บางคนเขาก็ไม่รู้นะว่า เอ่อ แต่ละร้านเนี่ยก็คือขายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ นี่เลย ผลลัพธ์ที่ได้จากการติดป้ายใหม่ของเรา เย้ ดีใจ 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 แล้ววันนี้เราก็ไปแอบซื้อป้ามาด้วย อันนี้คือข้าวมันไก่ สามสิบ บาทนะคะ สั่งพิเศษ อันนี้กินไปแล้วครึ่งหนึ่งมาดูก่อน <chuckles> เยอะมาก อันนี้คือเราสั่งพิเศษ พิเศษก็ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เยอะสุดๆ อันนี้มีน้องมารออยู่หน้าร้านแล้วด้วย อืม วันนี้เป็นวันที่กินข้าวแล้ว มีความสุขที่สุดเลยจ้า โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย